สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเหรียญคู่บารมีนะฮะ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ มันมีคู่บารมีหนึ่งนะ แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญคู่บารมีสองนะครับ นี่ มันมาเก่ามากเลยนะฮะ มันก็ไม่เก่ามากหรอก <laughs> รายการที่ สิบสามจุดสองแปด นะครับ ซีนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ เหรียญคู่บารมี อ่า เหรียญคู่บารมีหนึ่งนี่มีประสบการณ์แล้วนะฮะ เหรียญ อื้อหือ ราคามุ่งไปสูงมากเลยนะ เขาเลยทำเหรียญคู่บารมีสองมานะครับ ข้างบนเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ พุทธซ้อนนะครับ ทรงพุทธซ้อน ข้างบนเป็นหลวงพ่อเดิม ข้างล่างเป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ หลวงพ่อพัดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าใคร เอ่อ คิดไม่ออกก็คือ มีดหลวงพ่อเดิมอะ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง ตอกพอพานนะฮะ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส นี่ ตอกพอพาน เลขโค้ดสามศูนย์แปดนะ เป็นเสือคู่นะฮะ มียัน สวยนะ สวยเลยล่ะ เหรียญนี้ เอ่อ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์ คุยพื้น ลงยาเขียวนะฮะ แล้วก็หน้ากากเงินด้วยนะครับ ที่ผมเอามาเหรียญนี้สวยเลยนะ สวยๆจริงๆคู่บารมีนะฮะ สีเขียวเหนียวซับด้วยแหละ เรื่องของเรื่อง <laughs> สวย ดูขอบนะฮะ ผมยังไม่มีอันนี้เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องส่องอ่ะ แต่กล้องนี้ก็โฟกัสแบบว่า ให้ ให้เห็นชัดๆได้อยู่นะ อืม เลขโค้ดตอกพอ นะฮะ ถ้ามีกล้องนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมีกล้องแล้วล่ะ พูดจะมีจะมีอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาส่องเสือว่าคมชัดไหม ศาลาคมชัดไหมนะฮะ แล้วก็ลายน้ำลายเส้นเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ายังไม่มีปลอมนะ คู่บารมีสองยังไม่มีปลอม แต่หนึ่งนี่ผมว่าน่าจะมีนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์เหมือนอารมณ์ประมาณประมาณว่ามีสตอรี่อ่ะ เหมือนรถชน รถคว่ำ หรือว่าเกิดเหตุอะไร แล้วก็ห้อยเหรียญคู่บารมีไว้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยเขาเรียกว่าเหรียญประสบการณ์ พอเหรียญ เหรียญมีประสบการณ์ปุ๊บก็ราคาก็ดีดขึ้นเลย อันนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นะฮะ เอากล่องมาสุ่มอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีแกะซีลเดิมๆเลยอย่างเงี้ย ซีลเผื่อแกะมามันก็จะเขียนว่ารายการที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหมรายการลงยาอะไรลงยาฟ้าลงยาเขียวลงยาแดงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จองนะฮะจองครึ่งปีอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาสุ่มเอาว่าเราเกาะเราแกะได้อะไรอย่างเงี้ยผมโชคดีมากเลยเป็นบุคคลที่โชคดีนะที่แกะแล้วได้หน้ากากเงินนะอือหือลงยาคุยพื้นหลังนะฮะซุ้มดูซุ้มดูเสือ เสือเข้มๆเลยนะถ้าปลอมนี่คือหน้าไม่เข้มอ่ะจะกลายเป็นแมวอย่างเงี้ยหลวงพ่อเดิมอยู่ข้างบนทรงเขาอันนี้เขาเรียกว่าทรงพุทธซ้อนครับทรงพุทธซ้อนคู่บารมีก็ถ้าไม่เชื่อผมนะกดเข้าไปหาใน Google ได้เลยครับว่าเหรียญมีแบบว่าตอกพอยังไงเลขโค้ดอยู่ตรงไหนแล้วก็เหรียญคมเข้มยังไงอย่างเงี้ยอันนี้ผมมาให้ดูนะฮะว่าเป็นทรงพุทธซ้อนคู่บารมีสองแล้วก็เป็นหน้ากากเงินด้วยนะอืมประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละถ้าใครชอบเหรียญคู่บารมีนะฮะผู้หญิงใส่ได้นะผมว่าสวยทรงมันไม่ใหญ่ครับทรงทรงเล็กๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูทรงเล็กๆเลยครับผู้หญิงใส่นี่สวยนะครับสีเขียวเหนียวซับเรียกซับมาซับเข้านะฮะโอ้โหสามศูนย์แปดด้วยเลขสวยด้วยหน้ากากเงินบางทีเป็นเนื้อทองแดงเป็นเนื้ออัมปาก้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยแล้วก็หน้ากากแบบไม่ใช่หน้ากากเงินอะแต่อันนี้ผมเป็นหน้ากากเงินเลยนะครับมันก็เลยดูแบบอืมโอเคขึ้นใครชอบใครแบบว่าเอ่อหาบูชานะหรือว่าทักทักทักไลน์ไลน์ผมมาก็ได้นะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด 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 หกนะครับผมอาจจะมีพระองค์อื่นหลวงพ่อองค์อื่นหรือว่ารุ่นอื่นอย่างเงี้ยก็แอดแอดมาได้เลยครับสามารถแอดมาได้เลยประมาณนี้แหละครับขอบคุณครับผม